อ่า สวัสดีครับผม ความรู้มีไว้แบ่งปัน ตอนนี้เราเจอ ปัญหาแล้วนะครับ เห็นรูปไฟโชว์ไหมครับ รูปไฟเครื่องโชว์ของเชฟ สาเหตุ พอรู้ครับว่าเกิดจากอะไร ผมอุด อี จี อาร์ ครับ แล้วก็เหมือนเราอุด อี จี อาร์ ข้างเดียวฝั่งเดียวของ อันเนี้ยพอเราใช้ นานๆ ถามว่า ไฟเครื่องโชว์ไหม ก็โชว์ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแก้วิธีฮะ เดี๋ยวมาดูการแก้ ว่าผมจะลบยังไง เพราะผมรู้ว่าสาเหตุตัวนี้เกิดจากการอุด อี จี อาร์ ของเรา มา ความรู้มีไว้แบ่งปันครับ เพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหารุ่นนี้แล้วอุด อี จี อาร์ แล้วเจอปัญหาเครื่องโชว์ วิธีแก้ง่ายๆครับ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวฝากหลานถ่ายนะ เปิดฝากระโปรงหน้ารถเลยครับ เราขับรถเราเจอปัญหาระหว่างทางพอดีฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กัน เดี๋ยวเราใส่ วิธีแก้แก้ลบโค้ดก่อนนะครับ ลบโค้ดก็ไม่มีอะไรครับ มาที่นี่เลย วิธีการแก้ดูนะฮะ แกะแบต เดี๋ยวนะ ลืมถอดกุญแจ ถอดกุญแจรถออกก่อน แกะ แกะที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ ยกออกแป๊บนึง อันนี้ อันนี้ผมแก้วิธีเบื้องต้นนะครับ เพราะว่า เรา ไม่ได้ติดเครื่องมือมา เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านครับ ก็คือถอดแบต ถอดแบตเตอรี่ทิ้งไว้ประมาณสัก สามนาทีหรือห้านาทีครับ เดี๋ยวเราค่อยประกอบมาใหม่ สาเหตุที่ไฟโชว์เกิดจากการอุด อี จี อาร์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอ มันมีรูปโชว์ขึ้นมา ผมถอดแก้ปัญหาด้วยการลบโค้ดด้วยการ ถอด ขั้วบวกออกก่อน พอถอดเสร็จปั๊บ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก สามนาทีหรือห้านาที แล้วเราค่อยประกอบขึ้นมาใหม่ แล้วตัวนี้ถ้าคุณมีเครื่องมือติดมาด้วย ก็ผมก็จะใช้ ตัวนี้ อี จี อาร์ ท่อ อี จี อาร์ ใส่เข้าไปคืน แล้วผมจะใช้พักหนึ่งก่อน เพื่อให้ ไอ้มอเตอร์ อี จี อาร์ ทำงานปกติ แต่นี่เป็นเบื้องต้น ของการแก้ปัญหาระหว่างทางนะครับ ที่ไฟโชว์ เดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป สักวิ่งสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวผมก็อุดเหมือนเดิม ใช้งานปกติ แค่นี้ฮะผมแก้ปัญหา ส่วนมาก ถ้าไฟโชว์เราอุด อี จี อาร์ ตรงนี้แล้วไฟโชว์แก้ปัญหาแค่ตรงนี้ครับ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆครับ ที่เพื่อนๆเจอแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือ ทำตามแบบนี้ฮะอันนี้ผมถอดไปประมาณ พักหนึ่งละ แล้วเดี๋ยวเราก็ต่อแบต แล้วก็ไปตั้ง อ่ะโอเค อันนี้พักหนึ่งแล้วน่าจะโอเคแล้วแหละ แล้วก็ใส่เข้าไปคืนครับ มีประกายไฟนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับไม่มีปัญหา ไม่ช็อตครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วปิด เดี๋ยวเราใส่ท่อ จี อาร์ เข้าไปคืน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่การลบ ข้างหน้าก่อนว่า หน้าปัดหน้าจอว่าจะหายไหม ไฟโชว์ ไปนู่นไปนี่ผมเป็นคนชอบติดเครื่องมือไว้ในรถตลอด เวลาฉุกเฉินแก้ปัญหาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวดูว่าที่เราทำแบบนี้มันจะแก้ปัญหา ได้ไหม